สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ เนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะที่ กังหันลมสวยมากเลย นี่เราอยู่ที่ร้านอาหาร สวยมากเลยนะคะที่เรามาทาน ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ สวยมากเลยนะคะที่ ค่ะ สวยมากเลยนะคะที่ เป็นภาพที่สวยมาก นี่นะ นี่นะที่ ดอกกระเจียว ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารที่ร่มรื่นมากที่สุดเลยนะคะจี สวยมากเลยนะคะ
ให้มาเลย
สวัสดีค่ะ
ใครสั่งนี่หมูตุ๋นครับ
ทำไมเมื่อกี้ก็ไม่ไหม้
โอ้โห ไวมากเลย
ไปหม้อนี้
เอาเข้ามาก่อน
ไปลักหนี
ยังไม่ได้นั่งโต๊ะเลยขอมานะ
หม้อบองหม้อลักหนี
นั่งแล้ว
ลักหนีแล้วเซ็ตแม่มาถามหาลุง
เอาเหรอ
ไปนั่งหาลุงที่ไหนได้
ที่อร่อยชากาแฟ
โอ้อยากได้อยู่
ไปไหม
กาแฟอะไรอร่อยสุดครับ
ทุกอย่างเลย
พี่มันจ้อย
อ้าวแล้วจะกินไหวเหรอครับอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ไปนั่งหาเขาแหม
เอาแบบใส่นมไม่ใส่นม
อร่อยทุกอย่างไม่กินไหว
เอาสั่งยังเอาไป
ตำหนัก ผมเหมือน
แป๊บน้ำผึ้งครับ
หมดล็อก
เอาไปเหนียว
ใครเอาอะไรไหมกาแฟเครื่องดื่ม
แบบน้ำผึ้งเย็นเนาะ แบบน้ำผึ้ง
ตำลาวตำปูปลาร้าตำซั่วตำพริกตำไทยไข่เค็มตำป่าตำทะเลตำ
เครื่องดื่มมีใครเอาอะไรไหมครับ
ปูตำ
เพื่อกับซัวค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องกินหรอกไม่กินแล้วมันนอนแล้วไม่กินหรอกกาแฟเนี่ย สำหรับข้างอยู่แล้ว พักผ่อน
ตอนนี้มีโปรเดือนวันแม่จากสั่งออเดอร์2
เต็มที่
แก้วจะได้ชามะลิเย็น1 แก้ว
นะแม่ก็นะอีกแก้วนึง
เอาเพิ่มอีก1 แก้วจ้ะ
อีกแก้วนึงแล้วได้ของฟรีแก้วนึง
ชาไทยชาเขียวโอเลี้ยง
อ๋อมันเหลือทำได้เลย มันมามันใส่ละเอียดนี่แหละ
แต่เอาอะไร
หน่อย
แดงชาโซดา
แม่แอนฟังแม่
ไปกับพี่ ขายของ
ชาไทยเย็นเนาะ
ผิด
ชา
มาตอนนี้
มันบริเหตุอย่างนี้บอกอีกตั้งแต่เรื่องของ
เขาถ่าย
น้ำมะลิ
ไม่บอกคนมันบอก
น้ำมะลิมันลอยมาจากอังคารนู่นลอยมาจากดาวอังคาร
ที่แม่เรา
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้ำมะลิลอยมาจากดาวอังคาร
มือลำ
ฟัง
ไม่บอกคุยบอกหวี
ไม่ใช่น้ำมะลิค่ะ
น้ำมะลิโสเสียตา
น้ำมะลิ
เอา
ไม่ใช่มะลิ
ไม่หลาน
เดี๋ยว
เอาไปก่อนนี่ทำตัวนี้
เดี๋ยวเจี๊ยบได้
หมาคือมันยังน้อยบอกตอนเรียกคนบ้านหามัน ดูเลยแล้ว นั่งหาแล้วเจอไหวเลย วันนี้มันตกหกว่า ไม่ยังเลย
มาปะครับ
ไปไม่ไป กินข้าวยัง กินข้าวยัง ไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ห้างมีจะมีเด้อมีอะไรเด้อ
ใครสั่งข้าว ข้าวมาร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งข้าว
เริ่มถึงแล้ว
มันมีอาหาร
บ่แม่น บ่แม่นเขาไปสั่งในสามสี่ร้านถัดไปบ่ที่สั่งเขามาให้
ลูกไหน ไปบ่เนี่ย
พูดครับเดือนแรกบ่ อ๋อหมูกระส่งแล้วบ่ลงที่แรกมันผ่านมันก็รู้ลงเลยมันบ่ลงมาโลด
แป้งแกวะ ลงคลิปนี้
ได้ก่อนก็รอเพื่อนก่อน
เพราะว่าเมื่อนั้นน่ะกูขายของแล้วกับบุญคำ
เรากินพร้อมกัน
บ้านแป้งออกมา
มีผักอยู่ในนั้น โลกกับปะ
มันยังมาจากเรียกว่าอันโมงสามเนี่ย
ยายที่สั่งหยัง
แม่เขา
ข้าวผัดมันเป็นของแสลงบอกข้าวผัดน่ะ บ่ เออเขาแสลงข้าวผัดหยัง
แล้วเขาไปทานลูก
ข้าวผัดทะเลเขาแสลงมันบ่ เออ มันแม่นแอบบอกเขาใส่ปลาหมึกให้บอก
แต่อาหารที่นี่ดูที่
ไปพูดหนึ่ง
อย่าง
ไปพูดหนึ่งกินข้าวก็คืออาทิตย์หนึงเลยเจ้า
เออเหมือนกันหมด
เขาเกี่ยวเนี่ย
เด้อ มึงบอก
นะ
กินข้าวเหนียวห้วยเกลือกินคน
ข้าวเพียงไม่ได้กินกินข้าวเจ้า
อยู่กันได้กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า
งั้นก็ทำข้าวต้มกุ้ยใส่เกลือให้แกกิน มาในบ้านได้โชว์ฝีมือข้าวต้มกุ้ย ต้มเละๆแล้วเกลือใส่ให้แกหน่อยนึงพอ
กินปลาแบบเดียวไว้เนาะต้มก็ต้มกิน
ไม่ป้าแต่เดียวก็ถ่ายภาพสวยๆก็แขวนไว้ให้แกดู ต้องแสลงก่อน ให้หายสนิทก่อน
23ประเทศ ก็ส่งสัตว์ไปให้
ให้หายสนิทก่อนค่อยให้แกกิน
คู่นี่เป็นหมู่กับคู่ไตวิทย์มันบอกมันจะมี
เออ เขาเอาสังกะสีแผ่นเรียบทำฝ้า
ก็ตัวแมน
สังกะสีแผ่นเรียบทำฝ้า ไม่ต้องทำ
เฮ็ด
วันหลังก็ให้ลูก
เงาเลย
เฮ็ดออกมาอีกจัก10คนเด้อเด้อ ไม่ขอรองเท้าไปกัน
อย่าพอรองเท้าลูกมา
เฮ็ดออกมาอีกจัก10คนเด้อ
อืม เล่นพอยัง
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยอันนี้กินหมดเหรอ โอ้ กินหมดเลย ทำไมมันเยอะจัง
นะมันได้ไฟฟ้า
5 นาที
เอาไฟฟ้า เอาไฟฟ้า โอ้ย
นั่นเลยเหรอ
หลายคนแน่ ถ้ายังไม่ดีคน เลยเป็นจมค่ะ
ก็จะมันหมักจมเนาะ แลกกัน
อืม
อย่าไปหาป้าหลา
เออ
โทรหาน้าเจ๊เลยถามว่าสมัครยังไง
กูจะเร็วกูเถอะ
ให้น้าเจ๊สมัคร
ยาเข้าไก่ยัง
ดูแม่ไม่เป็นไร
เขาขาว
ยัง
เขาขาว
5 นาที เอาแล้วพิมพ์
อ้าวเครื่องปรุงมันอยู่นี่ แล้วอีแม่ยังมีมาบ่
ย่าง
เพราะว่า
หน้าทาสีแล้วเนี่ย
สงสัยเขาลืม สงสัยเขาลืมแล้ว
เราข้าว โอ้รู้แล้วย่า
ย่าลืมแล้วมั้ง
ถ้าเขาหมดเขาหุงข้าวอยู่ ก็บอกเขาไปเรียกหมอมาตรวจสุขภาพ
เอามาดูเอามาดู
เอาอะไรแน่ เอาพริกกับน้ำตาลเพิ่น
ใช่ป่ะ
ย่าไม่ได้ข้าวแล้ว
ไม่ได้แล้วเขาลืมแล้ว
เออ
ตามที่เขามองหน้าแล้วเนี่ย
เอออืม
เหลืออีกเมนูนึง
เขาลืมจริงแล้วเนี่ย
เออลืม
แม่นบ่
เออมาแล้วนะ
เออ
เออ
เฮ้ยไม่งั้นไม่มาขนาดนี้หรอก
อืม
เออ
ขาดเมนูอะไรเปล่า
แล้วเราเว้าผู้ไทยบ่
โอ้ยกับคนสกุลเนาะ
ย่าคิดว่าจะไม่ได้กินข้าวแล้ว โอ้ กินหมดไหมเนี่ยอ่า
อืม
มีน้ำซุปด้วย
ไม่หมด
ตะเกียบ
อ้าว
ไม่
ว่าอยู่
อ้า
หมดแน่ๆย่า
ว
ผัดซีอิ๊วมันต้องใช้ตะเกียบ
อ้าว
ตะกี้อยู่ที่เลยได้อยู่มี
เป็นไงตะเกียบมีนี่ไง
มัน
อืม อืม
บีบมะนาวก่อนไม่ต้องบีบก็ได้
ไม่กินเปรี้ยว
มันไม่ต้องใส่นะ
เปรี้ยว
อาปากใหญ่ อาปากใหญ่